มา สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ ก็วันนี้ก็มาขุดปุ๋ยคอกนะครับ มาใส่สวนยางเสี่ยนุ ก็จะให้ปากทางนะครับ เข้าสวน ช่วงขึ้นเนิน ขึ้นเขานะครับเนี่ย ก็ข้ามมาแล้วนะครับ เนินหนึ่ง เกือบโลนะครับ เนินนี้ เนินวัดถ้ำสะพงนะครับ เนินนี้คนพื้นที่จะรู้จักดีนะครับ ก็ใครที่มีสวนอยู่บนเขานะครับ ขนมันลงก็อันตรายนะครับ มันสูงนะครับ เนินมันยาว มันชันยาวไปเลยครับ แล้วก็มีโค้งด้วย นะ ลงเนินนี้เอามันลงมาก็ยากเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นลูกรัง เบรกหน้าถึงจะเบรกอยู่ แต่ว่าถ้าเริ่มมันดันก็ไม่อยู่เหมือนกันครับ แถวนี้จะมีร่องรอยหมดนะครับ รอบข้าง จะขึ้นไปทีละคันเอานะครับ ข้างบนก็เตรียมไม้หนุนนะครับ เพราะว่ายังไงก็หนุนล้อไว้ก่อน แล้วมันเป็นหินนะครับ หินใหญ่ แล้วก็ไอ้น้ำมันเซาะนะครับ มันพุ่งเร็ว เร็วมากก็ไม่ได้ครับ ทางมันไม่ดี พ้นนะครับ มีเบรกหลังนะครับ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ คันแรกจะไม่มีนะครับ มีแต่เบรกหน้า เบรกหลังก็พอช่วยได้นะครับ ก็เอามาไม่เยอะนะครับ ปุ๋ยก็เป็นพูนนะครับ ไม่ได้เยอะมาก เพราะทางขึ้นมันยาก แล้วก็วิ่งไกลด้วยนะครับ ที่ไปขุดมาก็ไปกลับ แค่ไปไปก็ 6-7 โลแล้วนะครับ จากบ้านนะไปที่ขุดปุ๋ยนะครับ แล้วจากบ้านขึ้นมานี่อีกนะครับ ประมาณ 20 โล 30 โลได้นะครับ ก็จากหมู่บ้านขึ้นมาสวนก็น่าจะ 7-8 โลได้นะครับ แล้วก็จากบ้านลงไปที่คอกอีกก็ 7-8 โลเหมือนกันครับ ครับ เอาเรื่องอยู่ระยะทาง เดี๋ยวรอเสี่ยกั้งขึ้นก่อนนะ ผมมาถึงยังไม่กล้าขึ้นนะครับ จอดไว้ก่อน <laughs> รอให้พร้อมกันก่อน เสี่ยกั้งเยอะกว่าเพื่อน พ้นนะครับ เรียบร้อย เหลือคันนี้ครับ มาขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุลักทุเลกับเพื่อนคันนี้ โอ้ ดูร่องรอยนะครับ <laughs> นี่นะครับ ดีว่าจุกล้อหน้าไม่ขาด <laughs> เจอแต่หินนะ เอาเรื่อง ติดหนักกับเพื่อน เพราะว่าผมขึ้นมารอบช้านะครับ หน้า 5 ครึ่งหลัง 10 นะครับ มันช้า ต้องเร่งเครื่องเยอะนะครับ ทีนี้รอบมันไม่หมด แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้ ล้อมันฟรีนะครับ ว่าปกติผมก็วิ่งรอบเช้าผมหน้า 5 ครึ่งหลัง 7 นะครับ เดี๋ยวโอเค ไปเจอกันที่สวนยางนะครับ ขึ้นเนินเสร็จนะครับ เจอด่านต่อไปดินทรายนะครับ นี่นะ เป็นทางน้ำป่าลงนะครับ น้ำป่ามาช่องนี้นะครับ นี่ทางน้ำมานะครับ เป็นเนินเขา อันนี้ก็จะลงไปนู่นนะครับ อยู่ข้างล่างนู่น ตอนนี้ก็ช่วงขึ้นครับ ขึ้นเป็นสวนยางอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โน่น ติดแล้ว ดินทรายครับ ดินทราย ที่เห็นเป็นร่องลึกอย่างนี้ก็น้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาทำถนนให้ลงไปลึกนะ น้ำมันมานะครับ มาจากข้างบนนู้นครับ ตรงนี้นะครับ สะไปหมดเลยนะครับ สมัยเมื่อก่อนดินมันเสมอกันนะครับ นี่ดินเก่ามันนะครับ เป็นร่องท่วมหัวเลยเนาะ โอ้ ดินทราย โอ้ ทรายเบลกูปะรถฮะ นี่ครับ ทราย ยา ว่านาติเจเบิร์นเดล อาตุห้าลืมเตือน
ฮะ ยิงเลย เร่งเลย เร่ง เร่ง เร่ง
ขนาดใส่ไม่เยอะนะครับเนี่ย ไปได้สองนะครับ
จะรอดไหมเนาะกู
แรงไหมพี่กัง
จะรอดไหมเนาะ ใส่เยอะกูเพื่อนด้วย
ไม่จม ติดลม
ไม่มีจม ลื่น ซื่อๆ มาถึงป่ายางเรียบร้อยนะครับ ก็ไต่เขาขึ้นไปต่อนะครับ ไปใส่ข้างบนก่อนนะครับ อีกสองคันจอดได้ป่าปาล์มก่อนนะครับ ขึ้นไปทีละสอง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีครับ